กราบสวัสดี ชาวไทย ชาวต่างชาติ แล้วก็ชาวนอกโลก มนุษย์ต่างดาวอ่ะ โอเค มา วันนี้นะครับเราขอกราบขอบคุณนะครับ ทางเมเจอร์นะครับ ที่เราได้ทำการดูเขานะครับ ขอบคุณนะครับ ที่เขาแปลไทยให้พวกเราได้ดู Monster Hunter มา อ้วนไปนิดนึง คือผมตัวอ้วนขึ้น โอเคนะหนึ่ง มาตามหลักของเราเราต้องยืนเมาส์มา หนึ่งสองสาม
Falcon Main, this is Bravo Team. Do you copy? Storm incoming. Send immediate support.
Captain.
What'd you find?
It's definitely Bravo Team, but the tracks end here.
They can't just disappear.
Where the hell did that come from?
Back in the vehicle! It's gaining on us! What the hell just happened?
On our six!
Holy.
How did we get here? Stop! We are not your enemy. We're soldiers.
Give me a hand!
But we need weapons. Gotta tell me about that. What happened to your family? If we can get into their world, they can get into ours.
My God.
We gotta get home. You with me?
Yeah!
ครับ สุดยอด คืออย่างแรกที่ผมเห็นในตัวอย่าง มันฉายภาพของฉากต้นๆของ คือมันฉาย น่าจะเป็นฉากหลังแล้วก็ฉากต้นรวมกันน่าจะประมาณนี้แล้วก็ ตัวอย่างนี้นะครับ มีความซับซ้อนน้อยที่สุดแล้วที่ผมดูมา คือถ้าผมไปให้ผมไปดูคิมิ คือดาบพิฆาตอสูร ให้ผมไปดูตัวอย่างดาบพิฆาตอสูรเนี่ยคือตัวอย่างมันอะคือเหมือนมันไม่บอกอะไรเลย อันนี้คือข้อผิดพลาดแล้วก็ แต่ก็พอเดาออกนะ แต่อันเนี้ยคือมันบอก แต่มันไม่ใช่ว่าบอกจนหมดแบบ บอกจนหมดแบบเหมือน spoil เรามันไม่ใช่ คือ ผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่เคยดู Monster Hunter ไม่เคยเล่น Monster Hunter แล้วกูมาดู คือ ไม่เคยเล่น Monster Hunter เลย ไม่เคย ไม่เคย ไม่รู้จักสัตว์ประหลาดหรือ monster ในตัวในเรื่องเนี้ย ทุกตัวไม่รู้จักเลย นอกจากลาทาออสเพราะว่า ลาทารอสเพราะว่ามันให้ดูเมื่อกี้นะ ที่ทุกคนเห็นแล้วก็ โอ้โหปลื้มเปรมมากที่คนไทยนะ น้อยคนมากที่ได้ไปถ่ายหนังฮอลลีวูดอะ ซึ่งคนนั้นก็คือโทนี่จา นี่คือรูปอยู่ บาม ประเทศไทย โอ้โหปลื้มปริ่มมากกับตัวอย่างนี้แล้วก็ ธันวานี้น่าจะมา คือธันวาเนี่ยคือเป็นน่าจะเป็นเดือนที่ผมใช้เงินเยอะสุดแล้วเพราะว่า หนังเพียบเลยตู แล้วผมเป็นคนที่ชอบดูหนัง โอ้โห ต้องเก็บเงินตั้งแต่เดือนนี้จนถึงเดือนธันวาต้องเก็บประมาณ700 บาท เพื่อดูหนัง โอเค งั้น วันนี้ครับขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมอีกอย่างหนึ่งนะครับ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วย ถ้าใครบอกว่าพี่กด subscribe อ่ะ กดไปแล้วกดกระดิ่งแล้วทำไมมันไม่เด้งอะพี่ แนะนำนะครับ ให้ทุกคนเลิกติดตามแล้วกดติดตามใหม่แล้วค่อยกดกระดิ่งเลื่อนไปที่ ทั้งหมดนะ พอเลื่อนไปที่ทั้งหมดมันจะกลับมาเด้งแน่นอน เป็นแฟนพันธุ์แท้ เป็นแฟนคลับช่องเราต่อไปนะครับ บ๊ายบาย